สวัสดีครับ ผม YuriStarHunter ครับผม วันนี้เรามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Jailbreak นะครับผมกับวันนี้ครับผมเรามาเล่นกันในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว เอออันนี้เรือนจำระดับสูงเนาะ จาก part ก่อนก็ผมเล่น อ่าเมื่อสองปีที่แล้วใช่ไหมมันยังเป็นเรือนจำใต้น้ำตอนนี้เป็นเรือนจำชั้นสูงนะครับผมเออเพราะว่าเรามีค่าหัวสูงไหมเราก็ต้องอยู่ชั้นสูงเออ แล้วอุ๊ย ต้องหลบสิ่งกีดขวางให้ดีๆครับผมเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บครับจุ๊บกระโดดกระโดด โดดโดดโดด ฮะ easy ก็ไม่เห็นยาก คิดว่า โอเคมา อันนี้เราก็ มีตาลุงนะผมลุงคนนี้ เราจะให้โดนัทแก่เขานะผมเดี๋ยวผมขอวางโดนัทก่อนว่าเดี๋ยวผมลองถามให้เขาอะไร โอ้ฉันหิวเหลือเกินนะนะพอจะช่วยฉันได้ไหม ช่วยได้สิมีโดนัทยังไงล่ะเอาโดนัทไปกินไหมเพื่อน โอ้เอาดาบเนี่ยไปฟันตำรวจนะโอ้โหขอบคุณมากครับ <laughs> ดาบมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเลยครับสำหรับเกมนี้ครับผม คือแค่เอามาแชบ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 แล้วก็เร่ง speed ครับผม เออถามว่ามีประโยชน์ไหมมันก็แล้วแต่คนนะครับแต่ผมว่ามันเนี่ย ทิ้งดีกว่า โอเคมันแล้วแต่คนนะผมขอทิ้งดาบนะครับผม แล้วผมจะเอาโดนัทนี่ไปให้ตาลงอีกทีนึงเผื่อว่าเขาให้ของดี อ่านี่คือการช่วยเหลือนะเอาไว้ให้นายหนี โอเคดูเหมือนจะนานนะผมเดี๋ยวผมขอใช้อันนี้หนีนะผม โอเคเราก็หนีกันมาจนถึงตรงนี้ครับผมก็ อ่าและนี่ก็คือรถ Manta ครับผมอ่าไม่ใช่ Manta นะแต่เป็น Manta ครับผม สีสวยนะผมที่นั่งสองนะผมใช่เป็นที่นั่งสองคนนะผม อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลยเป็นรถ limited ครับผมอืม หาได้จากไหนนะผมโดยการสุ่มตู้เซฟผมซึ่งก็มีอยู่สักพักใหญ่แล้วผม ตู้เซฟรอบนี้ก็จะมี Manta ให้สุ่มนะผมเป็นสีม่วงนะครับเป็นของหายากแล้วก็อันนี้ที่เหลือก็ เอ่อสุ่มมาด้วยสุ่มสีนี้มาด้วยของอิเล็กทรอนิกส์นะผมก็เป็น skin เป็น skin รถนะผมสีของรถนี่แหละเออก็คือให้รถตัวนี้มันใส่นะผม อืมโดยการสุ่มก็หมดไปอยู่หลายล้านอยู่เหมือนกันนะผม มันกล่องละแสนนะผมกว่าจะสุ่มได้ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะผม อ่า ก็ มาเดี๋ยวเราจะมาทดสอบความเร็วกันนะครับผม รถ คันนี้ค่อนข้างจะงองแงอยู่นิดนึงนะครับผมตรงที่มันสั่นติ๊ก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 ไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมขับไปแล้วมันกระโดดนะครับผม เออเดี๋ยวรอ dev มาแก้กันถ้า dev มาเห็นคลิปนี้นะก็ฝากแก้ด้วยนะครับผม dev นะเออไม่รู้ dev เขาจะมาดูคลิปผมหรือเปล่า นะมา เพื่อเราทำหน้าที่ของเราดีกว่าเราก็ดูความเร็วครับผม อืม แงนแงนแงนไปเรื่อยๆครับผม อืม เฮ้ยผมชอบเสียงนี้นะเสียงไอ้เนี่ยเนี่ยเห็นสีแดงไหม มันเป็นเสียงถอดเกียร์ครับผมถอดเกียร์แล้วมันจะมีเสียงชี้ชี้ชี้อย่างเงี้ยเฮ้ยผมชอบมากเลย เออผมชอบชอบเสียงถอดเกียร์ครับผม อ่าโอเค เรา มาดูความเร็วของรถที่เราแต่งนะผมเป็นรถคันนี้ครับผมแต่งกดลงรถเรียบร้อยครับผมผมใช้ game pass กดนะเผื่อคนจะงงว่ารถผมเปลี่ยนสีได้ยังไงแล้ว มันเร็วขึ้นนะผมใช้ game pass นะผมเออ ถ้าคุณดูเจวลินคุณก็น่าจะนะคุณก็จะเข้าใจครับผมว่าผมมี game pass นะผมเรามาทดสอบความเร็วรถคันนี้กันดีกว่า รถคันนี้จะเร็ว มากกว่ามอเตอร์ไซค์วอยครับผม ทั้งสตาร์ทแล้วก็ความเร็วในการเร่งต่อกิโลเมตรนี้ก็โอเคอยู่นะ เสียเสียแค่แสนหนึ่งคุณอาจจะได้รถคันนี้เลยก็ได้นะครับ เออ เดี๋ยวผมขอถนนที่กว้าง แล้วผมก็กด วี รัวๆผมให้รถมันทรงตัวครับผม อืม กดบนคอมนะเออ วีดูความเร็วนี่สิคนดู อันนี้คือความเร็วสูงสุดของรถคันนี้อยู่ที่สามร้อย สองร้อยสามสิบนะครับผม ก็คือใช้เครื่องยนต์เลเวลห้าครับผมก็จะได้ความเร็วอยู่ที่สองร้อยสามสิบนะครับผม เรียกได้ว่า ชนะวอยได้เลยครับผมดูจากการสตาร์ทรถแล้วก็การออกรถนะครับผม วอยเนี่ยมันจะออกรถเป็นความเร็วอยู่ที่สองร้อยอยู่พอดีเลยใช่ไหมแต่ว่ารถคันนี้ก็พอสู้วอยได้อยู่นะเออแค่คุณมีหนึ่งแสนในเกมเนี่ยแล้วคุณไปสุ่มถ้าคุณคุณดวงดีแล้วคุณได้รถคันนี้มานะครับก็ โอเคอยู่นะ เออ โอเคอยู่นะครับเนี่ย นี่คือความเร็วประมาณนี้ครับผมสุดยอดเลยครับผม สองที่นั่งครับผม อ่าแค่คุณมี มีหนึ่งแสนนะครับผมแล้วก็ซื้อรถคันนี้นะครับผม รถคันนี้ขายในไทยอยู่ที่ราวๆประมาณสองร้อยหรือสามร้อยบาทนะครับผมเออผมมีกลุ่มอยู่ใต้ ในลิงก์ใต้คลิปนะครับผม อืมโอเคนะครับผม ก็ความรู้สึกของผมนะครับผมก็จัดได้ว่าใช้ได้ครับผมสมราคาครับผมก็คือหนึ่งแสนนะครับผมซื้อในไทยนะผมก็สองร้อยหรือว่าสามร้อยครับผมอย่างมากก็สามร้อยครับผมก็คือราคามาตรฐานนะ แต่ถ้าคุณร้อนก็ซื้อสองร้อยก็ได้ครับผมขายสองร้อยให้ผู้เล่นทั่วไปครับผม ประมาณนี้นะผม ก็สำหรับสำหรับใคร ชอบรถคันนี้ครับผมก็ มาสุ่มกันได้ครับผม แล้วก็ ซีซั่นยี่สิบสามเราอย่าลืมมาทำกันด้วยนะผม ก็ ซีซั่นยี่สิบสามนี้จะเป็นรถอะไรก็เดี๋ยวผมจะพยายามเอามารีวิวนะผม โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กับ Channel นี้ครับผมถ้าชอบก็ ติดตาม Channel นี้ต่อไปเลยนะครับผมส่วน ตลาด Jailbreak ก็อย่าลืมไปกดด้วยครับผมใต้ description นะผมขอย้ำนะครับผมโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณที่รับชมครับ